ทำความรู้จัก VTuber ถามมาต่อไป
เย
งั้นเริ่มเลยนะสามสี่ชื่ออะไรคะ
้
ไอดินค่ะ ชื่อเล่นล่ะ ไอดิน เป็น VTuber แบบไหนงั้นหรอ เป็น VNDroid Streamer เลยค่ะ วันเกิดล่ะ สิบหก ตุลา อายุล่ะ ยี่สิบสาม แล้วนะ เพศของคุณล่ะ เพศหญิง สูงเท่าไหร่หรอ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ค่ะ อยู่ที่ไหนหรอ
บ้านตัวเองนี่แหละค่ะ
จุดเด่นล่ะคะ
เปลี่ยนอะไรนมได้
ไหนๆก็ลองพากย์เสียงที่สิ
ฮาเนสกะอยู่ภายใต้การปกป้องของฉัน
ไลฟ์ที่ไหนหรอ บน YouTube ตอนทักทายพูดอะไร
สวัสดีค่ะ
ตอนจากลาล่ะคะ ไว้เจอกันนะโอชิมาร์กล่ะ อันนี้ แฮชแท็กไลฟ์ล่ะ ไอดินไลฟ์ fan art ล่ะ ไอดินแกลเลอรี่ fan name ล่ะคะหมีเมียมเมียม สิ่งที่ชอบล่ะคะ
กล้ามค่ะ
ของที่ชอบล่ะ
ขอบึกๆเลยค่ะ
ถนัดอะไรอย่างนั้นหรอ
ไม่มีประโยชน์เลยค่ะ
ลองบอกรักสักหน่อยได้มา
จ่ายตังมาก่อนมาเดี๋ยวพูด
ชอบทานอะไรเหรอคะ
เนื้อ
ชอบดื่มอะไรเหรอ
ดื่มชาค่ะ
ชอบมังงะแนวไหน
นางร้ายเกิดใหม่
แนวอนิเมะล่ะ
ก็ดูไปทั่วเลย
เกมสุดรัก
ตอนนี้เป็นวิดิตัสนะ
เพลงที่ชอบล่ะ
เจร็อก
ไม่ชอบอะไรเหรอ
เด็กดื้อๆก็พี่ตั้มพี่บุ๊ก
นับถือใครอยู่ ความฝันของเธอล่ะ
มีตังกินข้าวให้ได้ทุกวันเถอะ
ในตอนท้ายนี้ช่วยพูดอะไรหน่อยนะ
ชอบ